สวัสดีครับมื้อนี้พ้อกับช่องบ่าวยงค์ครับ บรรยากาศยามเช้าครับมื้อนี้ก็ เฮาอยู่ อำเภอกันทรมเฮาครับ บ้านอีปาดตำบลอีปาดครับมื้อนี้ได้มีโอกาสนะครับ มาส่งรถพ่อเพิ่นนะครับ <laughs> ครับผม ครับมื้อนี้ก็บรรยากาศช่วงเช้าเนาะ มื้อนี้ก็มาแต่เช้านี่จักหน่อยเพราะว่า มีคิวไปต่อนะครับ ช่วงสวยๆนะครับ มื้อนี้ก็มาส่งรถแทรกเตอร์เพิ่นครับ เป็น L4028 นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเนาะ ตัวนี้คือเก่านะครับ พวกนี้โปรโมชั่นครับดีครับ ของแถมมากมายครับ ส่วนลดเยอะแยะ ตัวนี้เพิ่นก็เลือกเป็นตัวรถใบมีดพานแล้วก็ โรตารี่นะครับ ตัวนี้เพิ่นก็เอามาใช้งานเองนะครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นหอมเนาะ
สวัสดีครับ
<laughs> มื้อนี้เฮา
ผมเป็นเซลลครับ
มากับเซลส์ไทยเฮาครับ
ครับผมคันนี้ครับผม บ่าวยงค์มาส่งให้
<laughs> ก็ตัวนี้ก็ส่งฟรีทั่วประเทศเนาะ ทั่วประเทศอยู่ครับ
ทั่วประเทศครับ
ยกเว้น3จังหวัดชายแดนภาคใต้
แม่นครับผม ครับ
<laughs>
เป็นรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ครับผม
ครับผม
ตัวนี้รุ่นใหม่เนาะครับเนาะ
นี่ก็ ผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามทางช่องทางอะไรครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ เซลส์เพิ่นก็ฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
0994646448 ครับเซี่ยวไทยครับผม
ครับผม ก็ ผู้ใดสนใจบ่ว่ารถแทรกเตอร์รถเกี่ยว รถขุดเครื่องอัดฟางนะครับ มีหมดนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของคูโบต้านะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจ หรือว่ารับชมอยู่จังหวัดใดอำเภอใดนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ่หลายดอกครับ เอาไว้ส่ำนี้ละ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าล่ะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ คลิปหน้าก็รอชมอีกนะครับ ว่าผมสิไปโซนอำเภอใดหรือว่าจังหวัดใดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ดีเนาะโทรบอกตอนเช้าก่อน
ไปซื้อซองซองก่อนเด้อ แต่บ่กายของวัดเด้อ